กำลังจะ ใส่กระเบื้องที่เหลือให้เสร็จครับโอ้ยนิดเดียว เออพี่ประธานแกไลน์มาละเดี๋ยวไลน์หาแกก่อน
ปูนทางนี้ก็คงจะเสร็จแล้ว มาผสมให้เหลือสองนั่น จะหมดแล้ว นี่ก็เป็นการผสมปูนกาวนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งปุ๊มาผสมปูน ไว้ตุน นี่ก็เป็นการผสมปูนกาวนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งปุ๊มาผสมปูน ไว้ตุน
ครับ ครับผม
ไว้ที่โกปั่น
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวพี่โกเอาเครื่องมาปั่น
เคลียร์ทำงานก่อนนะ
ไปก็ใช้เครื่องปั่น
โอ้อะไรเอ่ย ของเล่นใคร ของเล่นเด็กเหรอคะ เล็กมากเลย
แล้ว
อะไรนะครับ อันนี้เล่นอะไร
ต่อไปก็เดี๋ยวให้จิโก้นะคะใช้เครื่อง
พี่โกของเล่นใหม่ใช่ไหมครับ
ปั่นนะคะปั่นปูนกาว
ครับผมยินดี
เพราะว่าจะได้เนียนนะคะ
พี่แอนนะพี่แอนวันนี้
คะ
นายช่างสั่งอะไรนะ
โอ้เห็นน้องปุ๊บอกว่าวันนี้
สั่งอะไร
คุณนายสวนผักบอกว่าให้
ครับ ให้อะไรนะ ปูกระเบื้อง
เก็
ปูกระเบื้องแล้วก็อะไรอีก
บกระเบื้องให้เสร็จ
ครับแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ใส่อะไรนะ ปุ๊
ใช่
ก๊อกน้ำเปล่า
ใช่
เขาสั่งใครเขาสั่งใคร
นู่น
สั่งพี่ปูเหรอ
ใช่
เขาสั่งพี่ปูนะพี่ปูทำคนเดียวนะผมเพราะว่า
ไม่ใช่ฟังคำสั่ง
อ๋อฟัง
ฟังคำสั่งก่อนนะเขาบอกว่าให้ไปบอกเออว่า
อ๋อครับ อ๋อครับบอกมืดว่า
ให้บอกตัว เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เรื่องที่เหลือเศษ
โอ้
จะรอติดตามคลิป
เราไม่ได้รับคำสั่งนะผมเราก็ตั้งกล้องถ่ายเฉยๆนะ
ฮะ
เออไม่ได้สั่งจิโก้
เอ้า
เขาไม่ได้สั่ง
เนาะ
เฮ้ย
ผมเนาะ
แล้วพี่ทำทำไมอ่ะ
เมื่อเช้าเขาสั่ง
พี่แอนหลงกลแล้ว
ให้ผมไปบอกมืดเหมือนกันบอกว่าให้ไปติดฝักบัว
ฮะ เฮ้ย
ใช่
โอ้โหอย่างนี้เราหลงกลแล้วเนี่ย
สรุปแล้วเรารอแต่มืด
ใช่
หลงกลแล้ว
เรารอ เพราะเขาไม่ได้สั่งเรา
โอ้โห ตอนนี้เรารอมืดแล้วกัน
เราทำคนเดียว
ไป
โอ้ ไม่เป็นไร
รอแต่ช่าง
เราหลงจนเกือบจะเสร็จแล้วพี่น้องหลงต่อไปแล้วกัน
นี่ครับผมนี่ ก่อนจะทำงานนะ
มันว่าง แต่ไม่ว่างนะ
มาดูทางนี้นะคะ
หลงจนหลายวันแล้ว
มินออกไปไกลๆลูกมันมีกลิ่น
เมียนปูลูก
มันปูนมันเข้าจมูก
โอ้ยพอดีไม่ได้เอาน้ำมาปิดจมูกด้วยสิ
วันนี้จะทำอะไรต่อแอน
เราไม่ได้ทำอะไรครับป้าดาเพราะเขาไม่ได้สั่งเราครับ
ปูกระเบื้องให้เสร็จ
อ๋อ
มินเอ้ยฝุ่นนะลูกเด้อ
นี่มะม่วงอะไรนะ ฝาก
มะม่วงดี เบาบาง มะม่วงเบา เขาไม่ได้
น้ำมีงานกินหรือยังลูก
ครับ
อยากไปไหนคะ
มานี่มากับแม่นี่เป็นลูก
อ๋อไปกับแม่ไปกับแม่ไป
แม่แล้ว ไปไหนนี่
เปรี้ยว
ฮะ
ตามแม่พาไปหน่อย
ไปแม่พาไปไป
ตามเดดาไม่เข้าไปนะ
ไป
อะ ฮะ ทางนี้เข้าไปอีกเข้าไปอีกเออ
ว่าบอนแท้ยังว่า
อันนี้เราก็ค่อยๆตีไปนะคะ เราไม่ได้ตีเยอะนะพี่น้อง เราตีเฉพาะให้ช่างทำนะฮะ
ครับผม
หมดเราค่อยไม่ตีมาอีกนะคะทุกคน เราไม่ได้ทำทีเดียวนะ น้องจิโกก็มาช่วยปั่นนะปูนกาวให้นะคะ
เราเป็นแผนกเตรียมของนะพี่แอนนะ
ถูกต้องค่ะเห็นไหมเราเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเลย
ถ้าให้ช่างมาลงมือ ขอบคุณครับ
คือเราต้องรู้ว่า ช่างเขาคือเราไม่ให้ช่างลำบากเลยจ้ะ
ครับ
ถึงเวลาเราเสิร์ฟทีเดียว งั้นก็จะเรียกว่าผู้ช่วยช่าง
ลุงวาง
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เอาไปกัน
ช่างพร้อมแล้ว
เสร็จแล้วนี่นะ
จังหวะเราบอก
เรียบร้อยครับ
มาก
เดี๋ยวเรารอช่าง เราไม่ต้องรีบ เราไม่ต้องรีบวันนี้
เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ เราเตรียมของให้ช่างเลย
ลูกกินแล้วบอกพูด กินแล้วบอกนี่นะ เอาก็จะพาแม่ไปหาหมอเดี๋ยว ก็อยู่ได้เลย ก็เลยบอกว่าค่อยพาแม่ไปหาหมอก่อน
โอเคค่ะเรียบร้อย ตอนนี้เราเตรียมของให้ช่างเรียบร้อยแล้ว โอ้จิโกก็นู้นพี่น้อง เอาน้ำไปราดแล้วพี่น้อง นี่เขาเรียกว่ารู้หน้าที่แล้วพี่น้อง
เราเตรียมไว้แล้วเราก็นั่งรอไง
เดี๋ยวไอแดนก็จะนำ น้ำไปไว้ให้ช่างนะ
เลยเตรียมพร้อมทุกอย่าง แต่ช่างไม่รู้จะตกช่วงไหม
มีปูนกาวด้วยนะปูนกาวน้ำนะ มีปูนกาวมีน้ำด้วยนะ
อุ้ยเกี่ยว
ต้องเตรียมไว้ให้ช่างเลยค่ะ
ที่เหลือให้เขามาแค่นี้แหละ ยังไงป้าดา เนี่ย
เดี๋ยวเตรียมของให้ช่างก่อนนะคะทุกคน เตรียมของให้ช่างก่อน
เอาของฝากไปนี่ครึ่งนึงเอาไปกินแล้วเหรอ
ปูนกาวปูนกาว
เอาแล้ว
โอ้โห
อร่อยมาก
ทำเรื่องของ
เอาก่อนเลย
ไม่เอาครับ ไม่เคย
เอาไปแล้วพี่น้อง
เขาไม่ไปรู้เขาก็เลยเอาหมาเขาอยากเล่นกับน้องหมาเขาจะไม่ไปโรงเรียน
อร่อยครับ
โอ้ยปะดานี่มันจะทางตาก็ละ
ก็วันนี้นะฮะ
ก็ระวังกันเถอะ มันทางตากับใครอยู่ทางมองอีนะ
ได้รับคำสั่ง เนาะ
อะไรยาแม่ไป
เรียบร้อยค่ะ
ทำตรงนี้นะ
นะนี่เตรียมไว้ให้ช่างแล้วนะคะ
ให้เสร็จ ให้เสร็จแล้วก็บ่าวมืดก็จะมีแผนครัว
เตรียมไว้ช่างแล้วเดี๋ยวเตียง
ด้านในนะ ไป ปูกระเบื้องผมก็ไม่เคยทำนะก็
ค้อน
เดี๋ยวรอให้บ่าวมืดมาทำ
ค้อนอยู่ไหนค้อน
ถ้ามันเสียแล้วมันจะแก้ยากนะ นี่
ไหนค้อนอยู่สิเลย
อะไรเปรี้ยวดีแต่เปรี้ยวดีคงจะกินได้
มีเล่นอะไรลุงขอเล่นด้วยได้ไหม
โอ้แอดมินเล่นอะไรลูก
ลุงขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปส่งแอดมินนิดนึงนะฮะเล่นอะไรเนาะ
ลุงโกขอเงินหน่อย
โอ้แอดมินเล่นอะไรคะ
ลุงโกขอตังค์หน่อยดิ ขอตังค์หน่อยครับ
อ่ะนี่ค่ะเตรียม
วันนี้ไปตลาดอะจูงมือแต่เขา
ไว้ ให้ช่างเรียบร้อยแล้วนะคะปูนกาวก็พร้อมแล้วเคลียร์พื้นที่น้ำนะคะเรียบร้อยเลยเนี่ยนะคะ ที่จะเก็บงานนะคะวันนี้
ขอบคุณพี่แอนและพี่ปุ๊แล้วก็ทุกคนนะที่เ
ให้เสร็จวันนี้นะคะ
เก็บงานนะคะ
ก็บของหมดเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนเฟมด้วยนะสวัสดีค่ะ
ทีมช่างนะคะคือแอน